จะกล่าวเปิดงานณบัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์ ขันหมากเศรษฐี ของเจ้าบ่าวกรุ๊ปจะยกขันหมากแห่ขันหมากไปบ้านเจ้าสาวจีนให้เสียงที่โหเลย
ให้ผมทำอะไรเหรอ
ยายยายไหน
ใส่แว่นด้วยนะใส่แว่นด้วยเนี่ยอายเขา ไม่ออกหรอก
ขันหมากมาแล้ว ขันหมากมาแล้วมาแล้วดอกแก้วเราด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดก่อนตาย เอาเพลงขอแน่หน่อย อ่า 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 ชาชา เออ เออ อ่า เออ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  ดังได้แค่นี้เหรอ อ่า เออ เออ